สวัสดีค่ะ พี่การนะคะหทัยการพลประสิทธิ์ วันนี้อยู่ที่ที่พี่ชอบมาก ตลาดนัดค่ะ ทำไมชอบตลาดนัดนะคะ ตอนเด็กๆอ่ะคือพ่ออ่ะ ชอบพาพี่ไปเที่ยวตลาดนัดนะคะ ที่จังหวัดตรังนะ ก็เลย ชอบค่ะ ชอบเดินดูของที่แบบว่าผลิตในท้องถิ่นนะคะ แล้วก็พี่ชอบที่สินค้านะคะ มันผ่านจากผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภคโดยไม่มี พ่อค้าคนกลางนะคะ ร้านแรกนะคะ พี่จะเลือกร้านบางร้านที่พี่ชอบมากนะคะ เป็นร้านขายขนมปังนะ นี่นะคะเขาเขียนว่า Aamun pikkutunnilla leivottua torilla tavataan Koivun maalaisleipiä เขาก็จะเขียนวันที่นะคะ Tiistai วันอังคาร Keskiviikkona วันพุธว่าแต่ละวันนี้เขาจะอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ขนมที่เขาทำนะคะ ขออนุญาตเจ้าของร้านแล้วนะคะว่าขอถ่ายวิดีโอคลิปสั้นๆนะคะ อันนี้เป็นขนมปังนะคะ ทำสวยมากเลยนะคะแล้วดูสดมากด้วย นี่เขาก็จะบอกว่าราคาเท่าไหร่ เจ็ดจุดห้า ยูโรนะคะต่อหนึ่งชิ้น น้ำหนัก หกร้อยห้าสิบ กรัมนะ แล้วก็บอกว่าทำมาจากอะไรบ้างนะ ก็จะมีนม เวนายาโหนี่คือแป้งสาลี วอยแปลว่าเนยนะคะ Sokeri คือ sugar Rusina นะคะ Rusina นี่คืออ่า ลูกเกด Kananmuna ไข่นะคะ Hiiva คือตัวยีสต์ Kardemumma นี่มันเป็นอ่า mauste เขาเรียกอะไร แล้วก็ suola จากเกลือนะคะนะคะ เป็นขนมปังแล้วก็มันจะอันนี้รสหวานนะคะ ข้างข้างในก็จะเป็นเขาเรียก rahka เออ ลืมภาษาไทยไปเลยค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ขวามือนะคะ เป็นลูกเกดแล้วก็ตรงกลางเป็นผักของเขาค่ะ รูเพิร์ฟไหมเขาเรียก ใครทราบก็เขียนมาในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบ rahka มันเหมือนเป็นครีมอะค่ะ แล้วก็จะหวานๆ แล้วก็มีใส่น้ำตาลนะคะ ชิ้นละ หนึ่งจุดเจ็ด ยูโรนะคะ ถัดไปนะคะ อันนี้เป็นขนมปังหวานเหมือนกัน น่าจะเป็นหน้าเนยแล้วก็โรยน้ำตาลนะคะ แล้วก็ใกล้ๆกันนี่ อันนี้พี่จะซื้อนะ มะพร้าวค่ะ เป็นหน้ามะพร้าว แล้วก็น้ำตาลนะคะ อันนี้นะคะทำมาจากอบเชยนะคะ น่าทานมาก ถ่ายจาก ผ่านกระจกมันก็จะมีเงาสะท้อนนิดนึงนะคะ เป็นขนมปังนะ มาลาสเล่เปีย เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีว่าทำมาจากอะไรบ้าง ขนมปังอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ oliivi baby pinaattileipä ก็คือว่าทำมาจาก น้ำมันมะกอกแล้วก็ ผักโขมนะคะ ข้าวราเล่ปะ หน้าตาแบบนี้นะคะ มันเป็นเหมือนข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็ถัดไปชื่อว่า โอระกักกักโก ลืมภาษาไทยอีกแล้วนะคะ ไม่เป็นไรนะ ผ่านไป รุยส์กักโก อันนี้คือรุยส์เป็นข้าวรายนะคะ อันนี้ใช้แป้งเกรแฮมนะคะทำ ซึ่งทุกอย่างนี่ดูสดมากเลยนะ Pähkinäkarpalo aprikoosileipiä ก็คืออันนี้จะมีถั่วคาราปาคาราปาโลนี่เป็นผลเบอร์รี่นะคะ aprikoosi นี่คือผลไม้ โอ้ อันนี้น่าสนใจ ห้าจุดเก้า ยูโร ไม่แพงนะ เพราะว่าถ้าเราซื้อขนมปังอบใหม่จากในช็อปนะคะ ราคามันก็ประมาณนี้ค่ะ เป็น favorite ของแฟนพี่นะคะ ราย ซึ่งเป็นแบบ healthy มากนะคะ คือไม่มีอะไรใส่มากมายนะ ไม่หวานนะคะ ปินชอบทานมากนะคะ ขนมปังรายเนี่ย ruislimppu หกจุดสี่ ยูโรนะคะ ต่อหนึ่งกิโลกรัมเลยนะ อันนี้ถือถูกถูกนะพี่ว่า นะคะ คือเขาก็จะหาอะไรที่มันแบบ healthy ใช่ไหม Neljän viljan sämpylä คือทำมาจากแป้งสี่ชนิดด้วยกันนะคะ ร้านถัดไปในคลิปนี้พี่จะเลือกมาสามร้านนะคะ เอาที่ร้านที่พี่ชอบมากๆนะ ร้านถัดไปคือร้านดอกไม้ ดูนะคะ เขาเรียกว่าดอกผีเสื้อใช่หรือเปล่าภาษาไทย ใครทราบ confirm มานะคะ นี่นะ ภาษาฟินนะคะ เรียกว่า orvokki หนึ่งกระถางราคาเท่าไหร่ ดูนะแบบสีนี่เลือกยากมากเลยค่ะ เพราะว่าสวยไปหมดทุกสีนะคะ หนึ่งกระถางราคา เก้า ยูโร ใครอยากทราบว่ากี่บาทนี้คูณประมาณ สามสิบหกจุดห้า หรือ สามสิบเจ็ด นะคะ หนึ่ง ยูโรน่าจะประมาณ สามสิบหกจุดห้า บาทนะคะตอนนี้ จำชื่อไม่ได้อีกเช่นเคยนะคะ พี่เคยซื้อมาครั้งหนึ่งเพราะชอบมากเลยดอกมันจะเป็น drop มันเหมือนเป็นเป็นโคมไฟเล็กๆ แล้วเวลาบานออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยมากเลยนะ ใครอยากจะได้ต้นไม้ประดับนะคะ พร้อมด้วย ผลที่ทานได้ด้วย เลือกแบบนี้เลยนะคะ คืออะไรดอกไม้อะไรนะคะ เป็นดอกสตรอเบอรี่นะคะ ปลูกในกระถางแล้วก็มันก็จะออกลูกที่เราทานได้ด้วยค่ะ กระถางละ สิบหก ยูโร มุมนี้เป็นแบบเล็กๆนะคะ ดอกผีเสื้อเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะเป็นดอกไม้ในช่วงสปริงนะ คือมันใช้เวลาในการปลูก แล้วก็การออกดอกเร็วนะคะ ดูแลง่าย แล้วก็มีสีสันที่หลากหลายมากเลยนะ ดูนะคะ สีเหลือง สีขาว สีม่วง ชมพู ม่วงหลายๆเฉดนะคะ คนมากันเต็มเลยนะคะ เวลาถ่ายพี่ก็ต้องระวังไม่ให้ไปติดหน้าใครเขานะ นี่ขออนุญาตเจ้าของร้านนะคะ ซึ่งพี่ไม่ได้ซื้อหรอกเพราะว่า เอ่อ Tori ตลาดนัดนี่มันอยู่ใกล้บ้านคอตเทจนะคะ ดอกผีเสื้อนะคะ เหมือนกับเป็นนางเอกของร้านนี้เลยนะ สวยสมบูรณ์สีสันสดใสแล้วเละถูกนะคะ เนี่ย กระถางเล็กๆนี่นะ หนึ่งจุดสอง ยูโร ประมาณเท่าไหร่ประมาณ สี่สิบ บาทนะ ถ้าเราซื้อ สิบ สิบ ต้นเล็กๆเนี่ยนะคะ ราคา สิบ ยูโร ก็ประมาณ สามร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ ดอกไม้นี้นะคะ เปลาโกเนีย มีสีชมพูอ่อนๆ มีชมพูเข้มนะคะ แล้วก็ออกคล้ายๆแบบ คล้ายๆสีแดงเลยนะ สวยนะคะ บอกตรงๆเลยไม่ทราบชื่อนะคะ อันนี้คอมเมนต์มาได้นะคะ ดอกนี้นะคะเป็นสีชมพูอ่อนมันคล้ายๆดอกไม้ที่ไทยเลยนะ นี่นะคะ กระถางนี้นะคะเหมือนเป็นดอกหญ้านะคะ เป็นดอก ห้ากลีบนะคะ แล้วก็จะมีสีเหลืองตรงกลางเล็กๆ สวยมากเลยนะ ภาษาไทยไม่รู้จักนะคะ ภาษาฟินเรียกว่าเกโตนุกิ ส่วนต้นนี้นะคะ พี่ก็สนใจนะ มันเป็นไม้เลื้อยสีเขียว แต่ว่าหลังใบนี่เป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ ภาษาฟินชื่อว่าเกลโลเกินเนส ต้นละ สามสิบห้า ยูโรนะ ร้านที่สามนะคะ ที่ชนะการประกวดของพี่นะ Salotori วันนี้นะคะ ร้านขายผักและผลไม้ อ่า ไม่ใช่ผลไม้สิ ผลเบอร์รี่นะคะ ครั้งแรกของปีนี้ อย่างที่ทราบนะคะ ฟินแลนด์คือหน้าหนาวมันนานใช่ไหม ซึ่งกว่าเราจะได้กินเบอร์รี่ที่ทำในฟิน เอ่อ ปลูกในฟินแลนด์นี่มันใช้เวลาเยอะนะคะ สตรอเบอรี่ที่ปลูกในฟินแลนด์นะคะ อ่า สองร้อยห้าสิบ กรัม ราคา หกจุดห้า ยูโร สวยมากนะ ร้านนี้ปลูกในฟินแลนด์หมดเลยนะคะ อันนี้ชื่อว่าฮูนายาเนาริส มันเป็นเหมือนหัวผักกาดอะค่ะ สีขาวน่ากินนะ พี่เคยดูบางคนคนไทยเนี่ยใบอะเขาก็เอามาแกงนะคะ หรือแกงจืดหรือว่าแกงส้ม เดี๋ยววันนี้พี่จะลองนะคะ ต่อไปนะคะ มันฝรั่ง ซึ่งว่ามันฝรั่งเนี่ยก็เหมือนกันนะคะ จริงๆราคาถูกนะ แต่มันฝรั่งใหม่ที่เพิ่งออกมาเนี่ย มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ราคานะคะ สิบสอง ยูโรต่อหนึ่งลิตรค่ะ อันนี้เป็นใบของมันฝรั่งนะ อันนี้ปลูกในฟินแลนด์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอาหารที่แบบปลอดสารทำได้ดีคุณภาพดีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสียการค่าขนส่งมากนะคะ หัวผักกาดเรดิสนะคะ สาม ยูโรต่อหนึ่งนะคะ ต่อหนึ่งมัด มัดเล็กๆเนี่ยนะคะ ก็ปลูกในฟินแลนด์เหมือนกันนะคะ เก้าจุดเก้า ยูโรต่อหนึ่งกิโล ก็ประมาณ สิบ ยูโร ประมาณเกือบ สามร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลนะคะ ฟังเหมือนแพงแต่ร้านนี้ขายดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นของที่มีคุณภาพนะ เขาก็ยอมจ่ายนะคะ พี่ก็จะมาซื้อร้านนี้นะคะ เดี๋ยวรอแฟนมาก่อน มะเขือเทศนะคะ สีเหลืองนะคะ ก็ราคาเดียวกัน เก้าจุดเก้า ยูโร กิโลนึงประมาณ สามร้อยหกสิบ บาทค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศโดยทั่วๆไปนะ Salotori ชอบมากเลยนะคะ ใครอยากดูตรงไหน อยากรู้ร้านแบบไหน ตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะ เมื่อกี้พี่ก็นั่งดื่มกาแฟแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เขียนคอมเมนต์เข้ามานะคะ ชอบไม่ชอบยังไงจะได้ปรับปรุงนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดค่ะ สวัสดีค่ะ